คุณทำอะไรอยู่หรือ
ฉันกำลังคิดอยู่อะค่ะว่าถ้าเกิดว่าต้องออกแบบลายผ้าใหม่จะประยุกต์จากอะไรดี ตีนจก ลายอย่าง หรือว่า หางกระรอกดี
คุณรู้จักผ้ามัสกาตีด้วยหรือ
รู้จักสิคะผ้ามัสกาตีเป็นผ้าแขก
ใช่ ผ้ามัสกาตี เข้ามาในสยามในช่วงยุครัชกาลที่ 4 พิมพ์ลายด้วยการประทับพิมพ์ไม้
นี่ คุณรู้เรื่องผ้าด้วยเหรอ
แม่ผมชอบนุ่งโจงที่ทำจากผ้ามัสกาตี ท่านนุ่งได้งามกว่าใครๆ
เหรอคะ แล้วผ้ามัสกาตีที่คุณเคยเห็นน่ะส่วนใหญ่เป็นสีอะไรเหรอคะ
มีทุกสี แต่นิยมใช้สีตัดกัน อย่างที่แม่ผมเคยใส่ มีสีเขียวเข้มเกือบดำ เชิงเป็นสีแดงก่ำ เขียนด้วยลายสีเงิน แม่ผมใส่ได้งามมาก ผมไม่เคยลืม
ฉันเชื่อค่ะ ว่าต้องสวยมากๆแน่ๆ วิน
เรามาทำธุระให้ม้าแถวนี้พอดีก็เลยแวะมาหานะ นี่ซื้อของกินมาเพียบเลยนะ พอรู้ว่าช่วงนี้เนี่ย พิงไม่ค่อยชอบออกจากบ้าน
ผมขอตัวก่อน
เดี๋ยวสิคุณ แกว่าที่บ้านของแกจะยังพอมีผ้าพวกนี้เหลืออยู่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นพรุ่งนี้เราไปบ้านแกกัน ถ้ามันมีเหลืออยู่ฉันก็อยากเห็นตัวอย่างอะ
ก็แล้วแต่คุณ
พิงค์ ดูนี่สิพิงค์ของโปรดพิงค์ทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราเรียกใส่จานแล้วเดี๋ยวมานั่งดูซีรีส์กันช่วงนี้เนี่ยซีรีส์สนุกๆเยอะเลยนะพิงค์ กินไหมจ๊ะ พิงค์มาเร็ว น่ากินมากเลยนะพิงค์
เมื่อไหร่ เราจะได้ไปจากที่นี่สักที พรุ่งนี้จะมีพายุฝนตอนบ่าย
จำได้ไหมพิงค์นี่สาคูตลาดพลู <laughs> ตอนเรียนอ่ะเราจำได้เลยนะซื้อไปให้พิงค์กินเกือบทุกวันแน่
จำได้สิ
ไม่ได้กินตั้งนานแน่ นี่ พิงค์ดูเรื่องนี้ยังอ่ะ
ถ้าเราไปจากที่นี่ได้ เราจะได้ไม่ต้องรบกวนคุณพริ้งอีก